พามาชมบรรยากาศเก็บอะโวคาโดพันธุ์ BL ครับ นี่ครับพันธุ์ BL นะ เป็นลูกดำๆนะครับ ลูกดำๆใหญ่ๆนะครับพันธุ์นี้ พาชมบรรยากาศครับ อันนี้ก็น้องนักศึกษาลาวนะ กำลังเก็บอยู่นะครับ นี่ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดใน YouTube ชมบรรยากาศสดๆนะครับ อะโวคาโดพันธุ์ BL ใช้กรรไกรตัดนะครับ นี่น้องเต้ยกำลังเก็บอยู่ข้างล่าง ตอนบ่ายมันก็ฮ้อนแต่ว่า เริ่มฮ้อนแล้วเด้เนาะ แต่ว่ามันบ่สู้มื้อนั่นนะ มื้อพวกโตไปเรียนนะ โอ้ แฮงฮ้อนคัก นี่ครับ ดกๆเลยครับ ต้นไม่สูงมากนะ อะโวคาโดพันธุ์ BL BL นะครับ แต่คนที่นี่เขาจะออกเสียงเป็น BN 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 อันนี้เก็บไปแล้วทั้งหมด 16 บล็อกนะครับ เหลืออีกบล็อกหนึ่ง ส่วนมากเขาเจ้าหัวหน้าเพิ่นสิเว้าภาษาอังกฤษกับพวกเฮา แล้วมันปนภาษาไทยพร้อม หัวหน้าขับรถตู้นะ บาลาไบยาลิบอะ ส่วนมากจะเป็นภาษาไทยปนภาษาอังกฤษ แต่ว่าส่วนมากสิน้อยมากที่จะใส่ภาษาฮีบรู ถ้าไอ้บาลาไบริโอนี่จะเป็นภาษาอังกฤษส่วนหลาย
ตัว L L
L เออ L เออ
ฟัง ฟังบ่รู้เรื่อง
แรกๆเขาก็นึกว่าอะโวคาโดพันธุ์ BN BN นี่นะ เขาก็ว่ามัน N เนาะ BL นะครับ BL BL นะครับ บรรยากาศในสวนสดๆเลยครับ ที่อิสราเอล จะพาไปดูฝั่งนู้นด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นบ่าวจอยนะครับ นักศึกษาลาว บ่าวจอย ฮ้อนบ่บ่าวจอย
ฮ้อนอยู่ ฮ้อนอยู่
ฮ้อนอยู่ ฮ้อนอยู่ครับ บ่
ครับ มาเก็บอะโวคาโดมื้อนี้
<laughs> โอ้ หน่วยงามเลยปะ โอ้ ลูกสวยๆเลยนะครับ น้องบ่าวจอย อยู่ลาวมีบ่เฮ้อ มีปลูกขายบ่ มีปลูกขายอยู่ด้วยเนาะ
มีอยู่ มีอยู่
มี มี มี
แต่คนละสายพันธุ์
คนละสายพันธุ์เนาะ ส่วนมากจะเป็นพันธุ์แฮสนะครับ แฮสแล้วก็พันธุ์ฮัท นี่ครับ อันนี้ก็ คือมันจะเยอะมากครับ ดกมาก ดกหลาย ดกแฮงเนาะ
แม่นๆ
ดกหลาย อันนี้เก็บเอาหมดเลยนะครับ ลูกเล็กๆใหญ่
เก็บหมดเลย เก็บหมดเลย
เก็บหมดนะครับ กรรไกรตัดนะครับ นี่ให้ดูกรรไกรหน่อย รีวิวกรรไกรหน่อยครับ กรรไกรตัดนะ เพราะว่าต้องตัดตรงขั้วมันนะครับ ตัดขวดมันเนาะ
แม่นๆ
ว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสุกเร็วจนเกินไปนะครับ จะสุกเร็วจนเกินไป ตอนนี้ที่อิสราเอลเวลาประมาณบ่ายโมงครับ บ่ายโมง ชมบรรยากาศสดๆเลยครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 27 องศานะครับ 27 องศา เก็บอะโวคาโดนะ อันนี้เต็มบล็อกเลยครับ นี่ก็จะเป็นไอ้สัน ไอ้สัน ฮ้อนบ่ไอ้สัน เดี๋ยวขอทางแป๊บหนึ่ง บรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับ แดดๆเลย อีกหนึ่งบล็อกแล้วก็จะเปลี่ยนงานแล้วนะครับ ไปทำอย่างอื่น นี่ก็จะเป็นบ่าวเกี้ยง โอ้ ไอ้เกี้ยงบ่เห็นทางนี้วะ อากาศ ป่าตรงนี้ก็จะรกๆหน่อยนะครับ นี่ครับโอ้ ใครเข้ามาแล้วก็พูดคุยทักทายได้นะครับ ไม่ได้มาไลฟ์สดสักที วันนี้ชมบรรยากาศสดๆเลย โอ้โหอันนี้ไอเกี้ยงนะครับกำลังตัดอยู่
เก็บอะโวคาโดอยู่
เก็บใส่ถังสีนะครับแล้วก็จะเอาไปลงใส่ในบล็อกอีกทีหนึ่ง โอ้หลายดีเนาะ
ลาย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 
บ้านเขาปลูกได้ยังทีนะวะ
ด้วยแล้วเนาะ
เอาจาก10 ไร่ก็พอเนาะ
เออนั่นแหละ นั่นลาย
หลังจากทานข้าวเสร็จวันนี้ก็ได้ไปแล้วประมาณ16บล็อกนะครับ16 17บล็อก ก็มาเก็บเพิ่มครับ <laughs> พอดีสื่อสารผิดพลาดนิดหน่อย มาเก็บเพิ่มนะ สัญญาณชัดเจนไหมเนาะ ไลฟ์สดนะครับ บรรยากาศสดๆเลย อะโวคาโด BN BL นะครับ โอ้อุณหภูมิร้อนมากเลยตอนนี้ ผู้ใดใครเข้ามารับชมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากกดคอมเมนต์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอลนะ โอ้ฮ้อนขนาดวะ โอ้ยมาทางนี้บ้างนะครับ น้ำมันเยอะมากเลย บูปลาฟ้าดง เต็มถังสีแล้วไป คืออะไรมันได้ละโอ้ หมุนปลาหมุนปลา หมุนปลาฟ้าดง
พันยังหนึ่ง
ฮะ BL
เดียว
BL แต่เขาส่วนมากหัวหน้าเขาจะออกเสียงเป็น BN
ตัวเก็บมือว่าน
อีกคนละถังพอเด้อ พอแล้วพอแล้วเต็มแล้วอีกคนละถังคนละเต็มถังพอ
เอ้ย
นะครับ ถือโอกาสนะครับเอาเปียกน้องๆนะครับมาไลฟ์สดให้ชมบรรยากาศ สดๆเลย นะครับไม่ได้ค่อยถ่ายปกติอยู่คนเดียวครับไม่ค่อยมีเพื่อนร่วมงาน อันนี้มีโอกาสกับน้องๆเขาก็เลยมาถ่ายให้ชมบรรยากาศกันนะ โอ้ฮอนบอยเกี้ยงฮอนบอย โอ้แป๊บเดียวเต็มบล็อกนะครับไม่ถึง15 นาทีนะ ได้1บล็อกครับวันนี้ก็พอแล้วแค่นี้นะครับ
มาจนมา
1บล็อก1บล็อกโอ้แดดแดดคักแดดเนี่ย ไอ้เต้ยหน้าบูดแล้วไอ้เต้ยงอแงแล้วฮ้อนไหล <laughs> ฮ้อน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 นะ เก็บเต็มบล็อกครับลูกใหญ่ๆโตๆเลยนะ อันนี้ก็ถ้าคิดเป็นเงินก็ กิโลละประมาณ10 เช็ค 10 เช็คก็ประมาณกิโลละ100
เอามาจอย
กิโลละ100บล็อกนี้ก็ประมาณ400 กิโลครับ400 กิโลบล็อกเนี้ยเต็มบล็อกนี้นะบล็อกสีส้มนี้นะครับ ประมาณ400 กิโลนะ
เต็มแล้วจอย
พอแล้วพอแล้วไป โอเคครับบรรยากาศในสวนอะโวคาโดที่อิสราเอลนะ สถานการณ์ก็ปกติครับ มียิงกันบ้างปกตินิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้น้ำเยอะมากเลย
ก็ไม่ยิงกัน
ปกติถ้าไม่ปกติคือมันจะไม่ยิงกัน นะครับ อันนี้ก็คือปกติเลยนะ ใส่ไรจอยนะ พอแล้วจอย
พ่อเมื่อกันเด้อ
เมื่อเด้อพอเด้อบล็อกสุดท้ายนะครับบล็อกที่18ใช่ไหม6 3 18ใช่ บล็อกนี้บล็อกที่18นะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนภารกิจไปทำอย่างอื่นต่อแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามรับชมให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูในป่า ปึ๊บ โอ้น้ำไหลเดี๋ยวปะ ฝากถือกล้องเนี่ย ถ่ายไปใส่กระถ่ายไปเลยไล่สดอยู่ตอนนี้ ไปสะดวก ถือจะบืนนะ
ฝากเสียงน้ำเด้ ฝากน้ำเด้
ถือให้มันได้ยัก10 นาทีนะ
อ่ะ
สบายดี
สบายดี
พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ว้าย บ่แม่นสวัสดีเด้สบายดี คนลาวเราต้องสบายดี
ไปเนาะ กำลังไปเลย
เออ มีคนเบิ่งบ่
เอ้า มึงใส่คืนแล้วบ่บักนี่
บวชบ่หาจอยมีคืนบ่
มึงกินน้ำมึงคือบ่ลองคืนก่อนโอ้ย เปิดดูอะโวคาโดมีคืนบ่ มีคืน <laughs>
โอ้นี่โอเค
อ้าวกระแส
เดี๋ยวว่าจะโดน ลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์บ่
เนี่ยผมผ่านสนามบินแท้ๆเนี่ย
ไม่เคยภาคไหน ภาคใต้ภาคเหนือ ภาคกลาง โอ้โอ้โอ้
กระตารุดเลยเนาะจะบอกวันกัน
เออ
คนเบิ่งเพิ่น
ตะกี้20บัดนี้เหลือ12อะออกเบิดเลย
<laughs> โอ้ฝากเลย
ตั้งแต่เขาจับกล้องให้ออกเบิดเลยเหลือ12
ที่นี่ที่ไหนหรอ
ฮะ
ก็ทำนะ
เอาที่ที่อยู่นี่แหละว่า
ที่ประเทศอะไร
ประเทศหยังก็ประเทศอยู่นี่แหล้ว หมากดกดก <laughs> Why you smile? Why you smile? <laughs> สวัสดีครับเต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
ขอบคุณครับ